หลวงพ่อเดิมเจ้าขาช่วยบันดาลให้หนูสวย หนูเรียนเก่งๆร่ำรวยมีเงินเยอะ ถ้าหนูได้เงินจะมาทำบุญนะคะ
หมดเวลาเรียนคาบที่ 6
15:30 and 6th period.
อันนั้น5 บาท 2 อันเป็น10 บาท 10 บาทค่ะ ตังทอนลูก
ค่ะ เธอไปซื้อขนมมา10 บาทอะแล้วจ่ายแบงค์50ไปอะธนาคารทอนเงินผิดมาตั้ง60 บาท
เฮ้ยไหนไหนดูหน่อย
เนี่ย
เฮ้ยงั้นซื้อขนมให้เราหน่อยดิตั้ง20 บาทซื้อขนมได้ตั้งเยอะแยะเลย
ไม่เอาอ่ะไปซื้อหมี่มากับเป็ดหน้าบูดดีกว่ากล่องสุ่มหน้าโรงเรียนกล่องละ20 บาทเอง
ไม่เอาอ่ะเราจะไปทำบุญชาติหน้าจะได้ขึ้นสวรรค์ไง
นะนะซื้อกล่องสุ่มนะซื้อกล่องสุ่มนะซื้อกล่องสุ่ม
เฮ้ยรถเรามาแล้วอ่ะเราไปก่อนนะ
โอ้โหอดซื้อกล่องสุ่มเลย
โอ้โหอดซื้อขนมเลย
เราไปก่อนนะเดี๋ยวแม่เรารอบ๊ายบาย
วันนี้เรียนเป็นไงบ้างคะลูก
สวัสดีค่ะแม่เมื่อเย็นนี้หนูไปซื้อขนม แม่ค้าเขาทอนเงินผิดหนูมาตั้ง20 บาทค่ะ หนูจะไปทำบุญดีไหมคะ
ทำไมหนูถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็หนูโชคดีไงคะหนูได้เงินเพิ่มมาตั้ง20 บาท
เอางี้นะลูกนะ เงินที่เราได้มาจากความผิดพลาดของผู้อื่นเนี่ยถ้าหนูไปทำบุญหนูคิดว่าหนูจะได้บุญไหมคะ เอางี้นะลูกหรือว่า เงินนั้นอะที่เราได้มาอย่างไม่ถูกต้องเป็นเงินที่โกงเขามาหรือว่าเป็นเงินที่ผิดกฎหมายอะหากเราไปทำสิ่งที่ดี เอาไปทำบุญเนี่ยหนูคิดว่าหนูจะสบายใจไหมคะ
ไม่ค่ะถ้ามันเป็นเงินทุจริตก็จะไม่สบายใจ
อีกอย่างนะลูก20 บาทเนี่ยสำหรับบางครอบครัวเนี่ยถือว่า น้อย แต่สำหรับแม่ค้าอย่างแม่หรือว่าแม่ค้าคนอื่นๆนะลูก20 บาทเนี่ยก็เป็นกำไรจากการค้าขาย หากเราไม่มีกำไรตรงนี้ลูกเราไม่สามารถ ไปซื้อของมาขายต่อได้ อีกอย่างนะลูกบางครอบครัวเนี่ยเขามีภาระ เงิน 20 บาทเนี่ยอาจจะถือว่ามีค่ามากสำหรับเขานะลูกนะ
จริงด้วยค่ะแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอาเงินไปคืนเขานะคะ
ดีมากลูก
เฮ้ย ทำไมวันนี้ได้กำไรน้อยจัง เฮ้อ
แม่คะขอตังค์กินขนมหน่อยค่ะ
โอ้เมื่อวานแม่ขายของไม่ดีเลยลูก แม่ขอวันหนึ่งได้ไหม แม่ต้องเอาตังค์ไปซื้อของเข้าร้านก่อน
โถแม่หนูไม่ได้กินขนมมาหลายวันแล้วนะคะ
โอ้โอ้ลูกนะนะนะเดี๋ยวแม่ขายของดีเดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้หนูไปกินขนมลูก
ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ
นะคะหนูเอาเงินมา ให้นะคะเมื่อวานน้าทอนเงินหนูผิดมา20 บาท
อ๋อ น้าก็ว่าอยู่ขอบคุณหนูมากเลยนะ
ค่ะหนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะน้าสับเพร่าเองแหละ น้าก็อยากให้ทุกคนเป็นเด็กแบบหนูนะ ไม่คิดเอาเงินของคนอื่น เป็นคนซื่อสัตย์น้าขอบคุณมากเลยนะ
ซื่อสัตย์ไม่เคยโกง ชีวิตไม่เคยลวง ชัดเจนทุกความจริง ใจที่ใสบริสุทธิ์ ความ
ลูกวันนี้แม่ขายของได้หมดเลย เดี๋ยวแม่ให้ตังค์ไปกินขนมนะ ตามที่แม่สัญญาไว้ว่าแม่จะให้หนูไปกินขนม ถ้าแม่ขายของหมด
เดินตามในความหวัง ซื่อสัตย์ในใจนี้ สารภาพทุกสิ่งดี ไม่ขโมยไม่โกงใคร เราทำแต่ความดี ความพอใจในสิ่งที่มี ไม่ลวงชีวิตนี้ รวยในความเรียบง่าย หัวใจ ที่ความดี
สโนลูก วันนี้ช่วยแม่มาทั้งวันแล้ว ไม่ให้ค่าขนม 20 บาทนะคะ
ใจ เราแข็งแรง
เยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้เป็นเด็กดีมาก
ซื่อสัตย์ในใจนี้ สารภาพทุกสิ่งดีไม่ขโมยไม่โกงใคร เราทำแต่ความดี
หลวงพ่อเดิมเจ้าค่ะ หนูเกือบเอาเงินที่ได้มาผิดๆมาทำบุญแล้วค่ะ แต่วันนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเงินสุจริตมันมีค่าแค่ไหน
ซื่อสัตย์ในใจนี้ สารภาพทุกสิ่งดีไม่ขโมยไม่โกงใคร เราทำแต่ความดี